สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เด็กมี LIT อี พี ห้า PiXXiE vs bamm คนเท่หรือคนเด็ดใครจะเผ็ดกว่ากัน
เก้าสิบวินาที
ใกล้แล้วชาเขียวความเช้าชาขาวความชาเขียว ชาเขียวความเช้าชาเขียว ฮอตเนมฮอตสเปอร์ ข้าวข้าวค่ะ เวลาบอกว่าไม่ต้องได้ เจ้าหญิงโมอาน่าฮิปโปโมอาน่าเจ้าฮิปโปโมอาน่าโมอาน่า นาตาชาโรมานอฟนาตาชา ปาปัวนิวกินีปาปัวปาปัว เจ้าหญิงวุ่นวายกับเจ้าชายเย็นชา เจ้าหญิงวุ่นวายกับเจ้าชาย How to ทิ้ง ทิ้งอย่างไรให้ไม่ไม่ How to ทิ้ง ทิ้งอย่างไรให้ถูกทิ้งอะไร
พร้อมนะ
พร้อมครับผม
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่ม
หมึกหก
ฮะ
หมึกหก
พี่โค
หมึกหกข้ามครับ ฟีออ
ฟรี
ฟีออ
ฮะ
ฟี
ข้ามครับ
โอ้ย
ทำไม
โอ๊ยทำไม
ไม่รู้เป็นอะไร เจ้าหญิง
เจ้าหญิง
โพคา
โมนา
โพคา
ฮอนทั
โมคาฮอนทัส
ใช่ครับผม สตีฟโรเจอร์
สตีฟโรเจอร์
เก่งมาก อุซเบกิสถาน
อุซเบกิสถาน
ชีวิตเพื่อชาติรักนี้เพื่อเธอ
ชีวิตเพื่อ
บ้านฉันตลกไว้ก่อนพ่อสอนไว้
เหมือนด่าพี่เลย
บ้านฉัน
บ้านฉัน
ตลกไว้ก่อนพ่อสอนไว้
The Lord of the Ring
Lord of the Ring
ใช่ The Return
of the King
คำแรกห้าวินาที เริ่ม
หนึ่งเฮ้ยยังไม่เห็นเลย โอ้ย
สามสี่ห้าหยุด
โอเค ไป
สองสามสี่ห้า
หันมา
หนึ่งสองสามสี่
ตอบ ตอบเลยตอบ
หมดเวลา
ไม่ตอบ มาค่ะเดี๋ยวแก้ตัว
เริ่มหนึ่ง
โอ้
สอง
ไม่ยากอันนี้ไม่ยาก
สามสี่ ห้าหนึ่งสองสามสี่ ห้า หันมาหนึ่ง
พี่โดม ตอนแรกจะตอบโนบิตะแล้ว
มา หนึ่งสอง
อุ้ยอุ้ยคิดไม่ออกเลย
สาม สี่ ห้า
โอ้โห
หนึ่ง
อะไรอ่ะ
สาม
พี่ขอโทษ
สี่ ห้าเอาหันมา
โอ้
หนึ่งสอง
เห็นได้
พี่บุ๊กเหรอพี่เอิญ
สาม สี่ ห้า
พี่อ่ะ
เริ่ม หนึ่ง
โอ้ไม่ยาก
สอง สามสี่
เสร็จแล้ว
ห้า
อ่า
เริ่มหนึ่งสอง สามสี่ ห้า หันมา
ตอบทีไอพ่ออะไรเนี่ย
ซูเปอร์แมน
เริ่ม หนึ่ง สองสามสี่ ห้า หนึ่งสองสามสี่ ห้า หันมา หนึ่งสองสาม
ก๋วยเตี๋ยวราเมงเหรอ
สี่ ห้า
อะไรอ่ะ
พร้อมแล้วโจทย์ข้อแรก เริ่ม หนึ่ง
ว้าว
สอง
ไม่ว่า
สาม
เฮ้ย
สี่ ห้า มาไปไปหนึ่งสองสามสี่
แล้วแกไม่ว่าไปโรงเรียนกับฉัน
พอแล้ว หันมา
พิกซี่
สอง
นี่ขนาดมี member เพิ่มมาอีกหนึ่ง
พร้อมแล้วเริ่ม หนึ่ง
ว้า
สอง สาม
โอ้โห
อะไรแล้วว่าอะไรต่อ
มาเบลหนึ่ง
อะไร
สี่ ห้า พอแล้ว ไป หนึ่ง
น้ำมะนาว
สอง สี่
อะไรอะไรบ้าง
ห้า มา หนึ่ง
โห
สองสาม
เฮ้ย
สี่ ห้า
อะไร
ความหวังของหมู่บ้าน
สอง พอเลยหยุด
ขอโทษ
หันมา
ก๋วยเตี๋ยวส้มตำยำ
หนึ่ง สาม
มาหอนนอน
สี่ ห้า
ตัวเล็กหมูกระทะชาบู
มา หนึ่งสอง
อะไรอีกแล้วว่าไม่เป็น
สี่ ห้า
ใจเย็น
มาเร็วไป
มันมีนี่ไหมอะอะไร แขน
มีหลอด
ไม่
มีหลอด มีหลอดมีหลอดปังหลอดให้เขาด้วย
พอ
รอรอรอ
จริง masterpiece อะ
พร้อมแล้วหันมาหันมา หนึ่ง
ไอติม
สาม
อะไรวะไม่ไอติมที่ว่าข้าว ไผ่ไผ่ทองไผ่ทอง
เริ่ม หนึ่ง สอง
น้ำตา
หนึ่ง สอง สาม
มิงอยู่ได้ไม่นานหรอกเนี่ย
ห้า พร้อมแล้วหันมาหนึ่ง สอง
แล้วรู้ว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผีวัดโอ้ยผีไปไกลแล้ว
เป็นคะแนนสะสมตอนนี้นะคะพี่แบบมีทั้งหมดแปดคะแนนค่ะ ส่วนน้องๆ PiXXiE มีห้าคะแนนค่ะ
ให้หนูอ่อนให้ก่อนให้ให้ให้หน่อยให้หน่อย
คนคนจริงไม่พูดมาก
เดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลย
เกมต่อไปมีคะแนนข้อละห้าคะแนน
ไฟเบิ้ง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 แล้วเมื่อกี้หนูแข่งทำไม
พร้อมแล้วเริ่ม
โห อังอังอังทดเทโมไดซึกิ
อัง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 เพลงโดราเอมอนเหรอ
ถูก
ลิงดิงดองลิงดิงดองลิงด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 ิงลิงดิงดอง
ลิงดิงดองลิงดิงดองมันร้องอะไรต่อ
ดิงดองอะไร
ลิงดิงดอง
ตอบว่า
ดิงดองครับ
พี่
โอ้ใจเอ๋ยทำไมหัวใจไม่หลับจำดึงดันจะรักเธออยู่
โอเค
โอ้ใจเอ๋ย
โอ้ใจเอ๋ยครับ ดึงดันครับผม
ดึงดันเลยถูกต้อง
ดึงดันนะครับ
ลองปัง ลองเรา
ลองปังปังปังลองเรา
ปาวุ้นจิ้น
ผิดครับ
มันชื่อเพลงอะไร
ชื่อเพลงอะไร
สารไฟบง
เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้
อ๋อ
เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้
เริ่ม
จีบอย่างงี้มันโอสคู
โอเค
หนึ่งนี่มันโอ
เด็ดเด็ดเลยนี่ขอตอบ
ตอบว่า
เด็ดครับ
ถูกต้อง ใครบ้าง
กิมินาโต้ย
ว่า
แล้วมัน
ไม่รู้ชื่อเพลง
กิมินาโต้ยคนนั้นนะสุดท้าย กิมินาโต้ยคนนั้นไม่รู้
ตอบว่า
กิมินาโต้ยคนนั้นกชิมา
อันนี้
โต
รู้แค่รู้ชื่อผิดจ้า ไป
อบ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 ปากกันน้ำตาโอ้ โอ้ปากกันน้ำตา โอ้ปากกันน้ำตากังน้ำตากังน้ำตา
ถูกครับ เริ่ม
คำอธิษฐานด้วยน้ำตาคำอธิษฐานคำอธิษฐานด้วยนะคำอธิษฐาน เทียนมีมี
โอ้โห
เทียนมีมี เทียน มีมีเทียนมี เทียนมีมี
ถูกต้อง
โหง่ายมากถึงฉันจะโดนเทแต่ยังเท่อยู่ถึงฉันจะโดนเทแต่เท่อยู่โดนเทแต่ก็เท่อยู่ โดนเทแต่เท่อยู่
โดนเทแต่เท่อยู่ถูกต้อง สรุปคะแนนนะครับจากเกมเมื่อกี้นะครับ PiXXiE นะครับได้ไปทั้งหมด สี่ ข้อ รวมเป็น ยี่สิบ คะแนนรวมของเก่าเป็นห้า ห้าจาก ห้า คะแนนเป็น ยี่สิบห้า คะแนน เพราะฉะนั้นวันนี้ PiXXiE vs bamm PiXXiE ชนะ
ก็ขอจบ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Miss you miss you ฮะฟังแล้วมันก็ยิ่งเบื่อบอกรัก
ก็ฉันมันไม่ ใคร
และใครๆก็รักเธอใช่ไหมแค่ทำตัวน่ารักให้ฉันดูแล้วฉันจะไปรักเองให้ดู อยากให้ดอกไม้ที่ฉันนะ
เป็นยังไงกันบ้างสนุกไหมวันนี้
สนุกมากสนุกสุดๆเลย
ก็ก็ดี
เออ สนุกน้อยหน่อยนะเพราะแบบ PiXXiE ชนะ
แพ้
ก็แค่ครั้งนี้แหละ เออ เดี๋ยวเราต้องรอดู
ก็สำหรับใครที่ชอบรายการเด็กมี LIT ของเรานะครับฝากติดตามที่ช่อง YouTube นี่เลยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งกิ๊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 งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเรานะคะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย